น้ำตาจะไหล LINE Application นะครับ อัปเดตเวอร์ชันใหม่ สิบห้าจุดสามจุดศูนย์ ล็อกอินพร้อมกันได้ สี่ เครื่องแล้ว กรี๊ด ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ <laughs> คนที่ใช้ ไลน์ น่าจะดีใจนะฮะ แต่ยกเว้นผม ผมไม่ได้ใช้ ไลน์ นะครับนะฮะ ใครที่จะ ไลน์ หาพี่หลามนะครับ ขอบอกไว้เลยนะฮะ ไม่ได้ตอบครับ <laughs> ไม่ได้ใช้ ไลน์ จริงๆครับ ผมก็เลยเล่าเรื่อง ไลน์ อาจจะไม่ไม่ถูกต้องมากนะ เพราะผมไม่ค่อยคุ้นเคยกับมันนะฮะ ล่าสุด ไลน์ เนี่ยออกอัปเดตเวอร์ชันใหม่เป็น สิบห้าจุดสามจุดศูนย์ นะฮะ แต่เดิมเนี่ย เท่าที่ผมจำได้คือ ไลน์ ถ้าคุณใช้บน iOS คุณจะสามารถล็อกอินในบัญชีเดียวกันเนี่ยกับอุปกรณ์ชนิดอื่นได้ แต่ต้องไม่ใช่โทรศัพท์มือถือ คุณจะล็อกอินได้บน iPad ได้นะฮะ หรือไม่ก็ไปอยู่บน พี ซี เลย เวอร์ชัน พี ซี มีอยู่ช่วงหนึ่งอะเวอร์ชัน พี ซี มันมีปัญหา เหมือนกับทำให้ทุกคนต้องไปสร้าง Account ใหม่กันหมดเลย ทุกวันนี้นะ ทุกคนก็เลยตัดปัญหานะ คนที่ใช้ ไลน์ ส่วนใหญ่ก็จะไปเครื่องไหนก็สร้าง Account ใหม่ไปเลย แล้วก็จะมีชื่อเดียวกันซ้ำๆกันไอคอนคล้ายๆกันเต็มไปหมดนะฮะ ก็จะวุ่นวาย ฝั่ง Android หนักกว่า เพราะว่า Android เนี่ย แท็บเล็ต Android เนี่ย มันมีสถานะคล้ายกับมือถือเลย ฝั่ง Android เนี่ย ถ้าคุณใช้มือถือ Android แล้วคุณลง ไลน์ ไปแล้ว คุณจะไปลงบนแท็บเล็ต Android เนี่ยไม่ได้นะฮะ คุณน่าจะต้องไปลงบน พี ซี แทน นะ แล้วถ้า พี ซี มีปัญหาขึ้นมาก็กลายเป็นชะตากรรมเดียวเลยนะครับ ก็คือได้เครื่องเดียว แต่ สิบห้าจุดสาม ใหม่นี้นะครับ คุณสามารถมีอุปกรณ์เสริมขึ้นมาได้ นี่เขาจะแยกเป็น Main Device กับกับ ตัวอุปกรณ์เสริมหรือที่เรียกว่า Sub Device นะฮะ อ่ะผมยกตัวอย่างให้ดู ถ้าคุณอยากจะใช้งานได้ใน Account เดียวใน สี่ อุปกรณ์นะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เป็นโทรศัพท์มือถือนะ จะเป็น iPhone ก็ได้ จะเป็น Android ก็ได้นะครับ สอง ก็คือเป็น Sub Device ก็คือจะเป็นแท็บเล็ต Android หรือจะเป็น iPad ก็ได้ อ่า นะฮะ อันนี้ อันนี้เป็น สอง สาม เลยนะ สอง สาม เลย จะเป็นแท็บเล็ต Android ก็ได้ หรือจะเป็นมือถือ Android อีกเครื่องหนึ่งก็ได้ นะฮะ มันสามารถเป็นอุปกรณ์เสริมได้ไงอ่าเราก็มองว่าอันนึงเป็น main device อันนึงเป็น sub device นะครับ หรือจะไปลงเป็นแท็บเล็ตบน iPad ก็ได้อีกอันนึงเป็น สาม กับปิดท้ายก็คือบน Desktop พี ซี นะครับ ก็คือเวอร์ชัน Desktop ก็คืออีกหนึ่งอุปกรณ์เป็น สี่ กับแบบที่สองครับใช้งานได้ สาม อุปกรณ์นะครับ คืออันนี้คุณใช้ iPhone เป็นหลัก เครื่อง main หลักคือ iPhone เครื่องที่ สอง คือแท็บเล็ต Android นะฮะถ้าคุณไม่มี iPad เครื่องที่ สาม คือ Desktop พี ซี หรือถ้าคุณใช้สมาร์ทโฟน Android เป็นเครื่องหลักนะครับ คุณก็จะสามารถลง Account ด้วยกันบนแท็บเล็ต Android ได้ หนึ่ง ได้สองได้เป็น สอง แล้วก็บน พี ซี อีก หนึ่ง เป็น สาม นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวมันมีแบบที่ สาม ด้วย อันนี้ในดอแซนเขาบอกไว้นะฮะ บอกว่าใช้ได้พร้อมกัน สี่บวกสอง อุปกรณ์ เฮ้ย เป็น หก เลยเหรอ ทำไมได้เยอะจังอะ เริ่มต้นจากโทรศัพท์มือถือก่อน เป็น iPhone หรือ Android ก็ได้ อันนี้เครื่องหลักนะฮะ แล้วเครื่องอุปกรณ์เสริมนะฮะ ตัว Sub Device ก็จะต้องเป็นแท็บเล็ต Android นะฮะ หรือสมาร์ทโฟน Android แล้วก็ iPad นะนะฮะ อีกหนึ่งอัน แล้วก็ Desktop พี ซี อีกหนึ่งอัน สี่ แล้วนะ ห้า หก มาจากไหนรู้ไหม มาจากบน Chrome Extension นะฮะ ล็อกอิน ไลน์เข้าไปบนเบราว์เซอร์ Chrome ได้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวมันก็อยู่บนเครื่อง พี ซี ป่ะ <laughs> หรือมันอยู่อีกเครื่องหนึ่งได้ เออ นะฮะ สมมุติมีโน้ตบุ๊กกับเครื่องเดสก์ท็อป แล้วก็บนสมาร์ทวอทช์ได้อีกหนึ่งอุปกรณ์ โอ้โห ลำบากจริงๆ แต่มันจะมีข้อจำกัดว่า ไลน์ที่อยู่บน sub device หรืออุปกรณ์เสริมนะครับ มันจะใช้เป็นเครื่องถ่ายโอนบัญชีไม่ได้นะฮะ ซื้อพวก LINE Theme LINE Sticker LINE Melody ไม่ได้ backup ประวัติแชทไม่ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยทุกคนก็ต้องทำความเข้าใจและลองใช้ดูนะครับ แต่ก็ถือว่าคนที่ชอบใช้ ไลน์ก็น่าก็น่าจะดีใจที่มันทำอะไรได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมแค่ไม่เข้าใจว่าการทำให้ Account เดียวกันมัน Connect ได้หลาย ๆ อุปกรณ์หรือใช้ได้หลาย ๆ เครื่องมันยากตรงไหนผมก็ไม่เข้าใจนะนะฮะอย่างทุกวันนี้ผมใช้ Facebook Messenger นะฮะเราจะมีมือถือกี่ร้อยเครื่อง เราก็ลงได้ เราจะมีคอมกี่ร้อยเครื่อง เราจะมีอุปกรณ์กี่อัน เราก็ลงได้ แล้วเราก็ไม่เห็นผลเสียของมันเลยนะฮะเราเห็นแต่ผลดี การที่มันเป็น Account เดียวเนี่ยมันไม่มั่วครับนะฮะบางคนอาจจะบอกคนที่เป็นสาวกและผู้มีจิตศรัทธาของไลน์นะฮะอาจจะบอกว่า โอ้โห มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยครับ ถ้ามือถือลงได้เครื่องเดียวเนี่ย มันก็จะมีมือถือเครื่องอื่นลงไม่ได้ ถ้ามีใครมาปลอมแปลงเป็นเราก็ไม่ได้ ก็ส่วนใหญ่มันก็อยู่ที่ password แหละครับนะฮะทุกวันนี้ผมก็ลง Messenger ในทุกๆเครื่อง ก็ไม่มีใครปลอมแปลงเป็นผมได้ เพราะผมก็ยังคงถือ password ของผมอยู่ และมีระบบตรวจสอบนะฮะ authentication อยู่นะฮะไม่เห็นมีเหตุจำเป็นที่จะต้องให้ผู้ผลิตแอป หรือผู้ผลิตแอปแชทมาบังคับให้เรามีอยู่เครื่องเดียวเพื่อความปลอดภัย นะฮะแล้วก็เหตุผลที่ทุกคนบอกว่า คือผมเป็นคนชอบบ่นไงแล้วทำไมทุกคนต้องใช้ ไลน์ ในเมื่อมันไม่ดีเลยเราก็ไม่ต้องใช้มันสิ ทุกคนก็จะให้เหตุผลเดียวกันว่าก็ทุกคนใช้ ไลน์ นี่ครับก็ไม่เป็นไรครับใครใช้ ไลน์ ก็ไม่ต้องคุยกับผมคนที่อยากคุยกับผมก็ต้องมาคุยบน Facebook Messenger ไม่เห็นจะยากเลยนี่เราต้องง้อคนทั้งโลกเหรอไม่ต้องมั้ง